สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็น่าจะ Battle Pass Level สามสิบ กันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนหนักใจนะครับว่าเราควรที่จะเลือก Partners หรือว่าการ์ดคู่หูการ์ดไหนดีนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ทำให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหลักการแรกเลยนะครับหลักการแรกๆแบบง่ายๆเลยนะครับที่ถ้าเพื่อนๆจะหานะครับก็คือตัวละครหลักตัวไหนของเพื่อนๆ Main ดี พี เอส ตัวไหนของเพื่อนๆหรือว่าตัวแท้งหรือว่าตัว Support ของเพื่อนๆอ่ะขาดการ์ดเลือกตัวนั้นนะครับเพราะว่าเพราะว่าการ์ดใน Battle Pass เนี่ยทุกๆอันเนี่ยแทบจะดีหมดเลยนะครับมันจะมีแค่ อันเดียวนะครับอันสองอันที่ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ดีกว่ามากนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆขาดตรงไหนเลือกตัวนั้นเลยอันนี้เป็นคำแนะนำแรกของนัดเลยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคฉะนั้นถ้าสมมุติเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้อีกให้นัดช่วยอธิบายกันละกันนะครับสำหรับการ์ด Battle Pass เนี่ยถามว่ามันดีมากไหมมันดีมากๆเลยนะครับมันดีกว่าของทองนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะแต่ถ้าของทองเพื่อนๆปลด สามสี่ ดาวแล้วนัดแนะนำให้เพื่อนๆไปใช้ของทองนั้นๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวนัทจะมาอธิบายในเหมือนกับ part ต่อไปแล้วกันนะครับนัทจะมาอธิบายก่อนนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นแล้วนะครับว่ามันจะมีตามเหมือนกับคลาสเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น Psionic นะครับ Striker Ranger Hunter นู่นนี่นั่นหรือ Support นั่นเองเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะครับแต่นัทขออธิบายในสิ่งที่ดีกว่าอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมหรือว่าใครที่เติมเยอะแล้วนะครับนัทแนะนำให้เพื่อนๆไปเลือก
お見せします。
การ์ดประจำตัวหรือว่า partner ประจำตัวเลยอย่างเช่นถ้าสมมุติเพื่อนๆเล่นเหมยหลินเป็น
どうぞ。
main หลักมาริแอนก็จะดีกว่าถูกต้องไหมครับมาริแอนก็จะดีกว่าแน่นอนครับสำหรับใครที่เล่นเคลอนนะครับเบียก็จะดีกว่าแบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเพื่อนๆเลือกได้นะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆเก็บเศษนะครับก็คือเศษมันมาจากการที่เพื่อนๆเหมือนกับสุ่มอะสุ่มแล้วมันก็จะได้เศษเพื่อที่จะเอาไปแลกนั่นเองถ้าใครสามารถที่จะเลือกได้นะครับเพราะพวกนี้มันดีหมดเลยถ้าเพื่อนๆ
日程を調整します。
save ถึงนะอ่ะโอเคเรามากับเรื่อง Battle Pass กันต่อดีกว่านะครับสำหรับ Battle Pass นะครับหลักๆเลยนะครับอันที่ดีที่สุดแบบดีที่สุดเลยนะครับดีที่สุดที่ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับทั้งใน tier list หรือว่าในต่างประเทศต่างประเทศในประเทศนะครับมองเห็นกันนะครับก็คือจะเป็นการ์ด Nyx นั่นเองนะครับ Nyx นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดแล้วในตู้นี้นะครับใน
いらっしゃい。私に何か用事があるのでしょうか。
Battle Pass นี้เดี๋ยวพัฒนา Battle Pass ต่อไปเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้อีกประมาณ สามสิบกว่าวันเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอฟเฟกของอ่า Nyx เนี่ยมัน all round ดีหมดเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆเพิ่มอ่ามันเพิ่ม heal แล้วก็เพิ่มเลือดนั่นเองนะครับและถ้าสมมุตินะครับการ์ดตัวนี้ที่เพื่อนๆใส่อย่างเช่นเพื่อนๆใส่ให้มิกะถูกต้องไหมครับอ่ะ ได้เหมือนกับ draw card นั่นเอง draw card นะครับก็จะได้บวก damage นั่นเองนะบวก damage แต่ไม่ได้บวกให้มิกะนะครับก็คือจะบวก damage ให้กับ main ดี พี เอส หรือ sub ดี พี เอส ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับฉะนั้นการ์ดที่ดีที่สุดนะครับใน Battle Pass นะครับก็จะเป็นการ์ดนี้นั่นเองถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกเลือกตรงนี้เลยนะครับยังไม่พอนะครับ Ego Skill ก็คือเป็น Active Skill ที่มันอยู่ฝั่งนี้นะครับยังดีอีกนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกนะครับเหมือนกับอ่า ทิ้งการ์ดไป หนึ่งถึงสาม ใบ เพื่อนๆจะทิ้ง หนึ่ง ก็ได้ เพื่อนๆจะทิ้ง สอง ก็ได้ เพื่อนๆจะทิ้ง สาม ก็ได้ และจะทำให้เพื่อนๆ สามารถที่จะจั่วการ์ดเพิ่มได้อีกบวก หนึ่ง สมมุติเพื่อนๆทิ้งการ์ดสองใบ เพื่อนๆก็จะได้จั่วได้ สาม ใบ เพื่อนๆทิ้ง หนึ่ง เพื่อนๆก็จะจั่วได้ สอง ใบ ก็คือจะเป็นการ์ดที่เพื่อนๆทิ้งบวกกับอีกหนึ่งนั่นเอง ซึ่งการ์ดนิกเนี่ยถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออก แล้วก็เพื่อนๆไม่มีการ์ด sup ที่ดีนะครับ นัดแนะนำเลยเพราะว่าการ์ด sup ที่ดีในในเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะอย่างเช่นเนี่ยนัดมีการ์ด sup แค่ตัวอ่าอลิซาซึ่งอลิซามันไม่ดีนะครับการ์ด <coughs> การ์ด sup ที่มันดีจริงๆในเนี้ยมันถ้าสมมติเป็นสีทองนะ มันจะเป็นตัวอาเวนนะครับตัวนี้
ねえ、館長館長。
อาเวนเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนไม่มีอาเวนสามถึงสี่ดาวเพื่อนๆใช้อาเวนไปเลยครับ
僕が必要なんでしょ。
เพราะอาเวนดีมากนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนี่ยจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังนะครับอ่ะต่อมานะครับเอาใจนะครับ <coughs> เอาใจสายที่นัดชอบที่สุดนะครับสำหรับแอนเทียนะครับสำหรับแอนเทียท่านอ่านชื่อผิดขอโทษนะแอนเทียนะครับถ้าใครเป็น main เคลอนนัดไม่แนะนำให้เปิดนะครับแต่ถ้าใครเล่นเทรซ่านัดแนะนำให้เปิดแอนเทียมีแค่นี้เลยแอนเทียไม่มีความสามารถอะไรเยอะ
館長が私を訪ねてくれるなら、すぐに知っています。
คือต้องบอกว่า Psionic เนี่ยคลาส Psionic เนี่ยเป็นคลาสอ่าไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับการ์ด partner นะครับการ์ด partner ดีจริงๆเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องไปแลกนะครับเพื่อนๆที่จำเป็นที่ต้องไปแลกไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเบรียนั่นเองครับเบรียเนี่ยดีสุดแล้วนะครับสำหรับในมุมมองนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ได้เบรียนะครับการ์ดหนึ่งการ์ดที่ดีรองมาจากนั้นก็คือจะเป็นการ์ดแบบก็จะเป็นการ์ดจาก Battle Pass มีแค่นี้เลย คือแบบ คือคือ choice มันไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเป็น main เคลอนไม่แนะนำให้เลือก แต่ถ้าเพื่อนๆ main หรือว่าเล่นเทรซ่านะครับนัดแนะนำให้เลือกแอนเทียนั่นเองนะครับ เพราะว่า Psionic เนี่ยมันไม่มี choice ให้เลือกเยอะเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับซินเทียนะครับสำหรับซินเทียเนี่ยเป็นการ์ดที่ดีนะครับ
礼儀を考えなさい。例えば、
Hunter Effect เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ
目の甲に
Hunter Effect นะครับอ่ะเดี๋ยวนะขอดูการ์ดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพูดผิดนะครับสำหรับ
とか。
Hunter เนี่ย Hunter ในทีมเนี้ยไม่ได้มีอะไรเยอะก็คือจะเป็นเรโนกับลุกนั่นเองการ์ดนี้ถามว่าดีไหมนัดคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุด ถ้าเพื่อนๆ main ลุกหรือว่า main เรนัวนั่นเองนะครับ คือจะบอกว่ายังไงดี <laughs> คือตัวนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่น main สองตัวนี้ นัดแนะนำให้เลือกอันนี้เลยนั่นเองนะครับ น่าจะเลือกง่ายแต่น่าจะเป็นการ์ดที่คนเลือกน้อยที่สุดละสำหรับเซนอ่า Seritea นั่นเอง เพราะว่ามันจะมีการ์ดเหมือนกับ partner ที่ดีกว่าก็คือจะเป็นการ์ด น้องคนนี้เจเน็ตนั่นเองนะครับเจเน็ตจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เพราะว่าเวลาแบบเออมันมันมันเหมือน generate bullet มานะครับมันจะดีกว่านั่นเองนะครับถ้าสมมติแบบ bullet มามันก็จะมี handgun เพิ่มให้อีกอะไรนั่นเองนะครับเจเน็ตจะดูดีกว่าในตรงนี้แต่ Seritea ถ้าเพื่อนๆไม่มีการ์ดสำหรับสาย Hunter จริงๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ส่วนการ์ดที่เขาเรียกว่าอะไรการ์ดที่มาทดแทนนะครับ ก็คืออย่างเช่นการ์ดแป๊บหนึ่งนะ อย่างเช่นการ์ดอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าในมุมมองของนัทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดอาคาร์ดก็คือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดอันนี้อยู่แล้ว นัทแนะนำให้เพื่อนๆข้าม Seritea เลยโอเคไหมอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับโซเลียโซเลียเนี่ยเป็นการ์ดสำหรับ Ranger Effect การ์ดนี้นะครับคือหนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดรองลงมาจากนะครับรองลงมาจาก Nyx นั่นเองนะครับรองลงมาจาก Nyx นั่นเอง เพราะอะไรครับ เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเล่น Ranger นะครับ Ranger ณตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน meta เลยก็คือจะเป็นฮิวโก้กับเวโรนิก้านั่นเอง บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ extra attack นั่นเองแบบฟรีๆตลอดไปเลยนั่นเอง และยังไม่พอนะครับ ถ้าดึงการ์ดออกมาหรือว่าจั่วการ์ดครั้งแรกนะครับ ก็จะเพิ่มให้การ์ดนั้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์และยังไม่พอนะครับ Effect Ego Skill นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Damage จิบๆนะครับ แต่เป็น Mark แล้วก็ใช้ Ego แค่ สาม นั่นเอง การ์ดอะไรก็ตามการ์ด Ego อะไรก็ตามที่ใช้ สอง หรือ สาม มันสามารถที่จะ combo ได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นโซเลียหนึ่งในการ์ดที่ดีที่สุดของฮิวโก้นั่นเอง แต่นะครับอ่ะ แต่ก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยคุณนะครับ ถ้าสมมติเรามีการ์ดทองอันนี้แล้ว ดีไหม ถ้าสมมติเพื่อนๆมีการ์ดทองนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดทองนี้แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ได้นั่นเองครับ แต่เอฟเฟกหลายๆอย่างมันไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้การันตีที่จะได้ morale มันเพิ่มแค่เหมือนกับ Attack Damage สิบเปอร์เซ็นต์จบนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Ego Skill มันเพิ่ม shield แล้วก็เพิ่ม morale เราไม่ได้ต้องการตรงจุดนั้นนะครับ ฉะนั้นโซเลีย แบบดีกว่าแน่นอนตัวไอ้การ์ดทองนั้นนะเรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะทดแทนโซเลียได้นั่นเองนะครับ ซึ่งต่างกับ Seritea กับ Anteia นั่นเอง สอง ตัวนี้มันยังมีการ์ดที่ทดแทนได้อยู่นั่นเองครับอ่ะต่อมานะครับ N ไอ H Len นะครับ A Chen นะครับถ้านัทอ่านชื่อผิดขอโทษทีนะครับอ่ะสำหรับ A Chen นี่ก็คือเป็นสายเหมือนกับสายแทงนั่นเองหลายๆคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ด Vanguard นั่นเอง ตัวละครหลักๆ ที่จะใช้ก็จะเป็นพวกคาริเป้กับแมกนานั่นเองนะครับสำหรับการ์ดนี้นะครับสำหรับการ์ดนี้จะเหมาะกับ แมกนามากกว่านะครับจะเหมาะกับแมกนามากกว่าคาริเป้นั่นเองนะครับถ้าถ้าเพื่อนๆดูจากเอฟเฟกแล้วนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม shield gain แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าตัวละครมันได้ counter attack นั่นก็คือแมกนานั่นเองครับ ส่วนใหญ่ยกเว้นเพื่อนๆจะไปเล่นคาริเป้แบบสายเคาน์เตอร์แล้วก็ไปเอาการ์ดใน Chaos นั่นเองครับ ก็จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Defense Base Attack Damage ซึ่ง Defense Base Damage Skill เนี่ย ส่วนใหญ่แมกนาจะเป็นหมดแล้ว หรือสายแทงก็จะเป็นหมดแล้ว แต่แมกนาจะมีเยอะนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ Ego Skill ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม shield และยังไม่พอนะครับ ก็จะเป็นการเก็บนะครับ shield ไว้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ turn ต่อไปเพื่อนๆจะมี shield เหลือ ถ้าเพื่อนๆไม่โดนโจมตี เพื่อนๆสามารถที่จะ stack shield ไว้สำหรับเอเชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ ยังห่างไกลกับโซเลียและนิกส์อีกเยอะนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับสำหรับปริซิเลียนะครับปริซิเลียเนี่ยนัทคิดว่าเป็นหนึ่งในนะครับหนึ่งในการ์ดที่เหมือนถ้า
あら、私のアドバイスが欲しいわけ？
top three อ่ะพริซิไอพีซิล่าเออนัทอ่านผิดพิเซล่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะสำหรับพิเซล่าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะครับสำหรับ Striker เพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นเหมยหลินนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเหมยหลินนั่นเองสำหรับเหมยหลินนะครับก็คือจะได้เหมือนกับเลือดนะครับแล้วก็
あら、私のアドバイスが欲しいわけ？
damage แปด แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองและยังไม่พอนะครับถ้านะครับ ถ้าเราทำให้ monster มันตีติด break state ไอ้ break state สำหรับ break state ก็คือเป็นพูดง่ายๆเหมือนติด stun ใช่ไหมหลอด tenacity ก็คือหลอด stamina มันมันลดลงก็คือเวลาเพื่อนๆตีแล้วเหมือนกระจกแตก อันนั้นแหละเขาเรียกว่า break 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 state นะครับ หรือเรียกว่า tenacity หมด stamina หมดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ damage บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเหมยหลินเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำ break หรือว่า tenacity ได้ดีมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ ego skill นะครับโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และยังไม่พออันที่เราต้องการก็คือ apply weakness attack to one assign combatant random attack card in hand ก็คือจะทำให้เหมือนกับ ธาตุการโจมตีนั้นๆอ่ะเออซึ่งเหมยหลินอ่ะมันมีความสามารถนั้นอยู่แล้วเนาะการโจมตีธาตุนั้นๆอ่ะทำให้ชนะธาตุไปโดยตรงเลย ต่อให้เราเป็นธาตุไฟเขาแพ้น้ำใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตัวละครซึ่งการ์ดนี้นะครับ นอกจากเหมยลินแล้วนะครับฮารุหรือลินก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ แต่ในมุมมองของนัทนะครับที่พิซิล่าเนี่ยเป็นเหมือนกับไม่ได้ดีเท่ากับ โซเลียกับนิกส์ก็เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหน้าตู้ของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เหมือนกับ Striker ก็คือจะเป็นการ์ดน้องคนนี้อยู่แล้วนะครับ น้องแอสเทเรีย ซึ่งการ์ดน้องแอสเทเรียเนี่ยดีมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับฮารุนั่นเองสำหรับฮารุนะครับจะดีมากๆ แต่ถ้าใครเล่นเหมยลินจะไม่ดีนะครับ แต่ที่นัทไม่แนะนำถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นเหมยลินหรืออะไรนะครับนัทแนะนำให้เพื่อนๆสะสมหรือไปใช้การ์ดทองดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับมันจะมีการ์ดแมเรียนแต่แมเรียนเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องสะสมถึง สามร้อย เศษ เพื่อที่จะเลือกตัวนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกตรงนี้ได้ชีวิตคือจบเลยครับ damage มันจะระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อแบบ แบบระเบิดจริงๆสำหรับมาริแอนนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะชั่งใจได้เอง แต่สำหรับการ์ดทอง หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวคุณนัทครับ แล้วการ์ดทองมันสามารถทดแทนได้ไหมนะครับสำหรับการ์ดทองนะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ามันทดแทนไม่ได้ ถ้าสมมติเพื่อนๆเล่น main เหมยลินนะครับอันนี้ต้องเสียใจด้วยเพราะว่าการ์ดทองอันนี้อ่าริโทริโทริทอชคานะครับไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่ามันเพิ่ม Attack ให้กับการ์ดที่ มันใช้ สอง เอ พี ขึ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ Battle Pass แบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับ ถ้าจะให้นัด rank นะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันดับ หนึ่ง เนี่ย หนึ่ง กับ สอง เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ main อะไรและขาดอะไรก็คือจะเป็น Nyx นะครับก็คือจะเป็นการ์ดนี้สำหรับการ์ด support แล้วอีกอันก็จะเป็น Solia นั่นเองนะครับอันดับ สาม ก็จะเป็น Pricilla นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นเหมยหลินหรือลินนั่นเองนะใครเล่นหลินหรือเหมยลินเหมยหลินหรือลินเนี่ยเออแล้วเพื่อนๆไม่มีการ์ด partner นัดแนะนำให้เลือก Pricilla เลยนั่นเองครับใช้งานได้ดี แต่ถ้าใครเล่นฮารุเพื่อนๆไปเปิดหน้าตู้ดีกว่านั่นเองครับหรือจะใช้การ์ดทองก็ได้นะครับส่วนการ์ดอื่นๆ อย่างเช่นเอเชนกับไอ Anteia นะรู้สึกว่ามัน underwhelming ไปหน่อยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้อ่าแล้วก็ Seritea นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้การ์ดทองในการทดแทนได้นั่นเองนะครับสามารถที่จะใช้การ์ดทองในการทดแทนได้เลยนะครับเผลอๆการ์ดทองปลดสามดาวขึ้นไปยังดีกว่าเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับคำแนะนำนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเหมือนกับตัดสินใจยากพอสมควรนะครับ แต่นะครับแต่ถ้าเพื่อนมีเศษนะครับ อันนี้แนะนำเลยให้เพื่อนๆเลือกนะครับ การ์ดประจำตัวแต่ละตัวนั่นเอง อย่างเช่นอ่ะถ้าเพื่อนๆเล่น เหมยหลินเพื่อนๆก็จะเลือก มาริแอนถูกต้องไหมครับเพื่อนก็จะเลือกมาริแอนถูกต้องไหมครับใครที่เป็น main เครอนเพื่อนๆก็จะเลือกเบรียนั่นเองนะครับใครที่อยากเล่นแท้งจ๋าๆก็จะเป็นเหมือนกับเซตาที่แบบเหมือนติด Instinct นั่นเองนะครับ Instinct นี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้นะใช่ไหม Instinct นี่น่าจะเป็นอ่าคาริเป้นะครับอ่าใช่ไหมคาริเป้อ่าใช่ก็คือคาริเป้นั่นเองก็อันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรมากไอ้เพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างหรือเข้ามาถามเข้ามาคุยกันในไลฟ์กับนัดได้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผม
まだ仕事が残っているの。